สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ขอนำเสนอทริปวัดจิตสแกนใจ ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากคุณกิ๊กมยุริญทร์ซึ่งชื่นชอบคุณกิ๊กเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางการแสดงด้วยและก็ในส่วนของชีวิตส่วนตัวที่เธอมีความสนใจในการปฏิบัติธรรมนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย ผมเนี่ยได้ออกไปธุดงค์กับท่านพระอาจารย์ทองดีวัดบึงกุเต่านะครับอำเภอศรีธาตุเนี่ยมาตั้งแต่ เดือนตุลานี่คือรอบที่สองแล้วรอบแรกนี้ไปที่ภูพานรอบนี้ไปที่อำเภอสองดาวจังหวัดสกลนครในการไปเนี่ยมันเป็นทำไมถึงต้องใช้ว่า เป็นการสแกนใจ นะครับแล้วก็วัดจิตด้วยเนี่ยเนื่องจากว่า ไม่ว่าจะเป็นการอยู่ที่เราจะต้องกินอาหารมื้อเดียวตอนเช้าแล้วก็การกินที่เป็นของ ชาวบ้านที่ศรัทธานำมาไม่ว่าจะเป็นของแห้งปลากระป๋องหรือมะละกอหรืออะไรต่างๆที่มันไม่มีคุณค่าเลยถ้าเราจะมองดูในในด้านของถ้าอยู่ในตลาดนะถ้าเป็นคนอยู่ในเมืองแต่พอเราไปอยู่จุดนั้นโมเมนต์นั้นเนี่ยนะครับกินข้าวมื้อเดียวเนี่ยเรามีให้กินมันหิวนะมันค้างมันทั้งคืนที่เราอดมาเนี่ยดังนั้นการได้กินอะไรแม้ว่าจะเป็นแค่มะละกอส้มตำหรือแจ่วหรืออะไรก็แล้วแต่นึ่งปลาอะไรก็แล้วแต่ที่ชาวบ้านเขาหันอาที่ชาวบ้านเขาเตรียมมาแล้วก็ ทำบุญมาฝากกันมาอะไรต่างๆตรงนี้ซึ่งตอนนั้นผมเนี่ยเห็น ชาวบ้านผัวเมียคู่หนึ่งเนาะก็หา ของแห้งนะครับแล้วก็ข้าวสารแล้วก็ มะละกอซึ่งหาได้จากบ้านนั่นแหละคุณลองนึกดูนะว่าการทำบุญเนี่ยด้วยจิตศรัทธาแล้วก็ขึ้นไปที่ภูเขาเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่ารถขึ้นไปได้เราจะต้องเดินเท้าเปล่าเนี่ยไปโอ้โหหลายกิโลนะ ครึ่งค่อนวันเลยทีเดียวกว่าจะไปถึงภูตรงนั้นและขณะเดียวกันการที่คนคนหนึ่งเนี่ยใช้แรงศรัทธาในการที่จะหอบของขึ้นไปดังนั้นถึงบอกไงครับว่าคนเราให้ทานด้วยจิตที่เป็นกุศล ของนะไม่จำเป็นนะครับว่ามันจะมีคุณค่าเท่าไหร่การที่คนชาวบ้านแบกมะละกอขึ้นไปเพื่อที่จะถวายพระ ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคนมาถือศีลคนออกมาธุดงค์เนี่ยนะฮะอานิสงส์มากกว่าคนที่ทำบุญเอาหน้าที่ทุ่มเงินอาจจะเป็นหลักล้านสิบล้านอะไรก็แล้วแต่ตรงนั้นด้วยเพราะนี่คือการให้ทานด้วยจิตใจของคนที่มีศรัทธาเต็มเปี่ยมและก็ให้กับกลุ่มคนหรือว่า พระหรือบุคคลที่กำลังมีศีลและก็พยายามที่จะรักษาศีลอะไรตรงนี้ซึ่งนั่นก็คือทั้งเหตุปัจจัยมันพร้อมเราก็เลยรู้สึกมีความปลาบปลื้มใจที่ได้ออกไปทริปตรงนี้อย่างน้อยนะครับนอกเหนือจากการที่เราไปต่อยอด ในส่วนของ กลุ่มคนให้พลังใจซึ่งกันและกันที่ไปธุดงค์ร่วมร่วมกันเนี่ยนะครับแล้วก็ได้สร้างความอบอุ่นใจให้ตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญก็คือสร้างพลังจิตพลังใจให้ตัวเองเนี่ยกลับมาเหมือนกับเราถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมาชั่งจิตและก็วัดใจตัวเองแล้วแหละว่าเอ๊ะชีวิตเนี่ยเหมือนที่คุณกิ๊กบอกเนาะว่าเกิดมาเนี่ยมันเราต้องทำอะไรต่อ แล้วมันคืออะไร การที่เราวิ่งวิ่งวิ่งมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันถึงจุดหนึ่งที่เราจะต้องมานั่งถามตัวเองแล้วนะครับว่าชีวิตนี้มันคืออะไร ดังนั้นการที่ออกไปตรงนี้เราจะได้เห็นกิเลสของเราเนี่ยชัดเจนมาก ไม่ว่าจะเป็นการที่ท่านอาจารย์เนี่ย จะพาเดินนะครับ ลอดอุโมงค์แล้วก็ไหนๆจะเดินป่าทั้งวันให้เราเหน็ดเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยเพื่อกลับมาที่จะมานั่งสมาธิ แล้วก็อาบน้ำอาบท่า พอตอนเย็นมาเราก็จะมีการสวดมนต์ร่วมกัน สวดมนต์ในส่วนของอยู่บนภูเขา แล้วดาวริบระยับเต็มฟ้า แล้วขณะเดียวกัน คุณเชื่อไหม moment อย่างนั้นนะครับ มันจำมันเป็นอะไรที่ฝังใจจริงๆ ดังนั้นเหมือนที่เราเราพยายามสะสม moment แบบนี้ไว้เยอะๆ ในจุดหนึ่งเขาถึงบอกจิตดวงสุดท้าย ถ้าเผื่อว่าจิตเราไปจำอะไรที่มันเป็นกุศล moment ดีๆ อย่าลืมนะครับ moment ที่มัน impact ใจเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น moment ที่ใครมาว่าเราอะไรแรงๆ หรือเราทำอะไรที่มันไม่ดี หรือแม้แต่อะไรที่เราทำไว้ดีแล้วเนี่ยนะครับ มันจะประทับจิตประทับใจ ดังนั้นการที่ไปออกธุดงค์หรือว่าเราไปทำสิ่งต่างๆ ที่มันเป็นกุศลให้กับชีวิตเราให้กับใจเราเนี่ยมันเป็น moment moment ที่เราเก็บสะสมไว้ในใจอ่าดังนั้นพอเราสะสมแต่สิ่งดีๆไว้เยอะๆเยอะๆเยอะๆแน่นอนแล้วแหละนะครับว่าเวลาเราจะนึกถึงอะไร อ่าเราจะ มีแนวคิดหรือว่า เราจะนึกถึงโน้มน้าวอะไรเนี่ยสิ่งดีๆอะไรต่างๆ ตรงนี้มันก็จะกลับเข้ามาได้ง่าย นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องคอยระลึกถึงสิ่งดีงามตลอดนะครับ การที่เรามุดถ้ำเหมือนแม้แต่การที่น่องห้องน้ำก็เป็นส้วม surround เลยนะ สามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ให้ปุ๋ยต้นไม้ นี่ก็คือการที่เราได้กลับไปอยู่กับธรรมชาติ การที่เรา กลับเข้าไปอยู่ในความเอื้อเฟื้อความจริงใจ แล้วก็การเห็นอยู่กับคนไม่ว่าจะเป็นคุณยายคุณตาที่เดินป่าด้วยกันเสียงหัวเราะ หรือแม้แต่คนที่เราไม่เคยรู้จักกัน แต่ในวันหนึ่งที่เพื่อนมนุษย์มาอยู่รวมกัน โดยจิตใจที่เป็นกุศล นั่นคือเหตุผลว่าพลังชีวิตเราจะต้องสรรสร้างและก็ต้องหาขณะเดียวกัน นี่คือพลังงานอีกพลังงานหนึ่งนะครับ ที่อยากให้ทุกคนกลับน้อมเข้าไปหาธรรมชาติ คุณจะได้เห็นเลยว่า อันนี้ก็คือบ่อน้ำที่ ยี่สิบ คนใช้ทุกวันไม่มีวันหมด นี่คือพลังของธรรมชาตินำพลังของธรรมชาตินะครับ กลับมาเป็นพลังของชีวิตเรา คุณจะได้ทานกาแฟอร่อยทุกเช้า กาแฟแห่งสติแห่งการตื่นรู้เพื่อให้เรามีชีวิตอยู่อย่างมีความหมาย เหมือนที่คุณกิ๊กมยุริญได้ทำสวัสดีครับ